สวัสดีครับ วันนี้ก็มาสอนใช้ อี เอ ตัวหนึ่งนะครับ เป็น เอ่อ ตั้งชื่อว่าเป็น Pending นะครับ เป็น Pending อ่า ก็เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องของความสามารถของ อี เอ ตัวนี้ แล้วก็ เอ่อ การใช้งานนะครับ การใช้งาน อันดับแรกการติดตั้งก็พื้นฐานเลย ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็โหลดไฟล์มาแล้วนะครับ เข้าไปในที่ไฟล์ Open Folder เอ็ม คิว แอล สี่ นะครับ แล้วก็เลือกอันแรกเลยนะครับ ตัว E ดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วก็วางไฟล์เข้าไปนะครับ ไฟล์ pending ex อี เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ ที่ปล่อยให้โหลด เสร็จแล้วออกมาก็ refresh ตรงนี้หนึ่งรอบนะครับ กด refresh หนึ่งรอบนะ ถ้าใครไม่มีไอ้พวกนี้นะฮะ ก็มากดตัวรูปดาวนะครับ โฟลเดอร์ติดดาวก็จะขึ้นมาให้ นะครับ อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวอธิบายตัว อี เอ ตัวนี้คือทำมาใช้งานนะครับ ใช้งาน โดยส่วนตัวผมจะเล่นทองเป็นหลักนะครับ เนื่องจาก volume การซื้อขายค่อนข้างที่จะรุนแรง นะครับ แล้วก็เป็นเทรนนะครับ ไม่ค่อยสวิงสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เห็นว่าช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่เป็นโควิดขึ้นมาเนี่ย ทองคำนะครับ มีการไหล เรื่อยๆเลยนะครับ น่าจะไหล น่าจะชอบไหลบ่อยแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็เลยคิดว่าตัวนี้น่าจะ ทำกำไรได้ หรือจะไปรันคู่เงินอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ เล่นในช่วงเวลาอย่างเช่นข่าว Non-Farm นะฮะ ช่วงวันศุกร์ต้นเดือนอะไรอย่างนี้ นะครับ ที่ราคามันชอบพุ่ง ก่อนใกล้จบข่าวหลังจากผลสรุปต่างๆออกมาแล้วนะครับ นี่นั่น อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ไปรันเอา อ่ะ ก็เดี๋ยวมาอธิบายความสามารถตัวนี้มันจะคล้ายเหมือนหว่านแหเลย นะครับ เหมือนหว่านแห อ่ะ เดี๋ยวผมกดรันให้ดู อ่ะ โอเค อันดับแรกนะก็ ในตรงส่วนของ Input นะฮะ ก็จะมีในในเรื่องของ Magic Number เอามาดูตัว Magic Number ก่อน Magic Number เนี่ย มันจะ เอ่อ ถ้าเกิดเราเปิดหลายกราฟนะฮะ เอา อี เอ เนี่ยไปรันหลายกราฟ หลายคู่เงิน ห้ามตั้ง Magic Number ซ้ำกันนะครับ ตั้ง ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็แก้ค่าได้นะครับ เป็นหนึ่ง เป็นสอง เป็นสาม แต่ว่าห้ามซ้ำกัน นะครับ Max Order หมายความว่าตัวเนี้ยมันจะคล้ายๆเหมือนหว่านแห ซึ่ง เอ่อ ออเดอร์ที่มันออกมาเนี่ยนะครับ ดู ซึ่งมันจะสร้าง pending ขึ้นมานะครับ เป็นเส้นเส้นเส้น อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูในกราฟ อืม นั่นแหละ เดี๋ยวขอเอา stop loss ออกก่อน เดี๋ยวให้ดูรูปภาพแล้วก็เดี๋ยววาดรูปให้ดู คือราคาไปทางไหนมันจะเปิดออเดอร์ตามนะครับ มันจะมี pending คล้ายๆเหมือนเล่นตามเส้นกิจนั่นแหละนะครับ แต่เรามากำหนด ระยะทางเอาเอง เดี๋ยวผมรอผมโหลดข้อมูลก่อนสักครู่ อืม อ่ะ โอเค ระหว่างเราโหลดข้อมูล คือมันจะตีเส้นออกมานี่เป็นตาม ตาม pending นะครับ ก็คือมันจะมี เส้นออกมาให้นะครับ เวลาที่ เวลาที่ราคามันขึ้นมาโดนเส้น โดนเส้นปุ๊บ มันก็จะเปิดออเดอร์นะครับ ตาม pending สมมติว่านี่คือ pending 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 sell แล้วกัน สมมตินี้คือ pending sell นะครับ pending sell อ่า pending sell ถ้าเกิดมันขึ้นมาชนปุ๊บ อ่า มันก็ออก sell นะฮะ ถ้าเกิดขึ้นมาอีกก็ อ่า ไปหนึ่งนะ มาแล้ว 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 โอเค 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 อ่ะ ดูในกราฟหน้า ผมน่าจะอธิบาย โอเค อ่ะ จะเห็นว่าในกราฟเนี่ยนะครับ มันจะมี เอ่อ buy stop แล้วก็ sell stop นะครับ ถ้าราคาปัจจุบันตรงนี้ ถ้าราคาปัจจุบันตรงนี้เนี่ยนะครับราคามันไหลลงมาชนเส้นในพวกนี้นะครับ พวก sell stop อยู่นะครับ เมื่อมาถึงมันก็จะออก order sell นะครับ ไหลลงไปเรื่อยๆเลย ถ้าเกิดราคามันยิ่งไหลนะอ่ามันก็จะเปิดไปเรื่อยๆเลย แต่ถ้าเกิดมันขึ้นนะครับ ราคามันขึ้นอ่า ก็จะเป็นตัว buy stop นะครับ ก็คือจะออก order buy นะครับ ตามราคาไหลไปเรื่อยๆเลย ออกออเดอร์ละหนึ่งหลอตนะครับอ่าหรือตามที่เราตามที่เรากำหนดนะครับอ่า ซึ่งตัวเส้นปะพวกเนี้ยนะครับ มันจะเกิดขึ้นมาตามจำนวน ตามจำนวนที่เรากำหนดก็คือหมายว่าถ้าเกิดเราตั้งไว้สิบ max order ไว้ที่สิบเนี่ย มันจะเกิดขึ้นมา ทั้งหมด ยี่สิบ อันนะครับทั้งหมด ยี่สิบ อัน แต่ว่าเวลาที่มันออกออเดอร์เนี่ย พอมันครบ สมมติว่ามันสวิงนะครับ สวิงขึ้นมาปุ๊บ ออกออเดอร์ไปห้า ห้าอันแล้ว แล้วลงมาข้างล่างปุ๊บ อ่า มามันเกิน เอ่อ แล้วมันครบสิบเนี่ย ครบสิบตามที่เรากำหนดนะครับ มันก็จะหยุด ทำงาน อ่า หยุดหมายความว่าหยุดเปิดออเดอร์แล้ว แต่ว่ายังทำงานอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีการตั้ง เอส แอล อย่างเช่นมันขึ้นมาปุ๊บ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  อ่า แล้วมันลงไป อ่า แล้วมันลง ลงไปปุ๊บมันชน เอส แอล ไอ้พวกออเดอร์พวกนี้ก็จะปิดนะครับ แล้วก็มาเล่นออเดอร์ข้างล่างแทนนะครับ งงไหมเนาะ <laughs> ช่วงนี้มัน sideway อยู่ นะจะเห็นว่ามันมันมีการเปิดออเดอร์แล้วนะครับเมื่อราคามันขึ้นไปไหมมันมันก็จะ buy buy อ่าแล้วถ้าเกิดมันมี เอส แอล ก็ชน เอส แอล แล้วก็ปิดแล้วก็มาเปิดข้างล่างแทน อ่ะ มาดูตัวนี้ ตัวนี้ Max Order หมายความว่ามันมี pending กี่อันก็ตามนะครับ มันจะเปิดแล้วมาไปชน pending ที่เราที่ที่ระบบมันสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันจะเปิดออเดอร์ไม่เกินตามที่เรากำหนดนะครับอ่ะก็ก็การการสูญเสียนะครับถ้าเกิดใครทุนน้อย อ่าอันนี้ก็ max order ไว้ที่ สิบนะฮะหรือว่าก็แล้วแต่เราจะเอาเอานะ จะเป็น ห้า จะเป็น ยี่สิบ สามสิบ อะไรก็แล้วแต่เรา อันนี้ก็เป็น ที พี take profit นะฮะอ่าถ้าเกิดมันถึงเป้า อ่าออเดอร์ไหนถึงเป้าตามที่เรากำหนดแล้วก็จะปิด job ไป แต่ว่าตัวนี้ก็สำหรับผมผมไม่ผมไม่ใช้งานนะครับ ไม่ใช้งาน จะมาใช้ในเรื่องของฟังก์ชัน break even นะครับอ่า ตัว เอส แอล นะครับ อันนี้ก็ตามชื่อมาเลยนะฮะอ่าวิ่งผิดทางกี่จุดแล้วถึงตัดขาดทุนนะครับอ่า ของผมก็ สัก สองร้อย จุดนะครับ ถ้าเกิดมันเกิน สองร้อย จุดนี้คือเกินเยียวยาแล้วนะฮะก็ปล่อยปล่อยเข้าไป นะครับ แต่ถ้าเกิดใครเล่นที่หลอต ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ลงหลอตแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ทุนเยอะๆหน่อยเนี่ยนะครับ ให้ยืนพื้นไว้สัก สี่ร้อย นะฮะ สัก สี่ร้อย นะครับ เผื่อ swing trend อะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่เรานะฮะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บัญชี standard ก็ ร้อยจุดหรือหรือ สิบ pip ก็ประมาณ สามสิบ บาทเองนะครับวิ่งไป สี่ร้อย จุดก็ประมาณขาดทุน ถ้าเกิดตัดขาดทุนนะก็ประมาณออเดอร์แล้วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะฮะก็ยังชิวๆอยู่ทุนทุนหนาๆหน่อยสักหมื่นสองหมื่นสามหมื่นประมาณนี้นะครับอ่า ก็แนะนำเป็นตัวนี้ถ้ามีทุนสัก สามหมื่น ใช่ไหมสิบออเดอร์ถ้าเกิดมัน อืมถ้ามันขาดทุนซัวขาดขาดทุนทั้งหมดเลยก็ประมาณแค่พันสองร้อยนะครับทุนเยอะๆหน่อย โอเค แต่ว่าถ้าเกิดตอนนี้มันได้นะฮะก็ใช้เป็นตัว break even นะครับ break even ก็คือ อถ้ามันบวกนะครับ ถ้าราคาเนี่ยมันไหลลงมาเรื่อยๆนะครับสมมติเราตั้ง break even ไว้ที่ หนึ่งร้อยนะครับ ถ้าราคาบวกมาที่ถึงที่ หนึ่งร้อย จุดนะครับ เอส แอล เนี่ยและ step break even เราตั้งไว้ที่ สิบ สมมติว่าเราตั้งไอตัว break even เนี่ยไว้ที่ หนึ่งร้อย แล้วก็ step break even ไว้ที่ สิบ ถ้าราคามันมาถึงที่ตำแหน่ง หนึ่งร้อย นะครับ ตัว break even จะทำงาน เอส แอล เนี่ยนะครับจะเปิดห่างจากราคาเปิดไปที่ สิบ จุดนะครับ แล้วถ้าเกิดราคายังไหลมาอีกปุ๊บอ่าเป็นที่ สองร้อย อ่าอันนี้ หนึ่งร้อย นะครับอ่า แล้วอันนี้เป็น ที่ สองร้อย นะครับ เอส แอล ก็จะขยับมาเป็นที่ ยี่สิบ นะก็คือขยับขึ้นทีละสิบอันนี้คืออันนี้คือ break even นะครับจะคล้ายๆเหมือน trailing stop แต่ว่า trailing stop มันจะขยับทีละจุดทีละจุดจากราคาเปิดมานะครับแต่ว่า break even เนี่ยมันจะเป็น step step ไป ถ้าราคาบวกมาจากราคาเปิดตามที่เรากำหนด หนึ่งร้อย จุดสมมติเราตั้ง หนึ่งร้อย จุดอ่า เอส แอล เอส แอล ก็จะมากันกำไรไว้แล้วนะครับอ่าแล้วเกิดยิ่งบวกไปปุ๊บ เอส แอล ก็ยิ่งเข้ามากันกำไรไว้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็เคยสอนไปหลายรอบแล้วนะครับในกลุ่มกลุ่มคอร์สสอนของเรานะฮะอ่าโอเคโอ้อ่ะอันนี้ก็หลอดนะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ถ้าเกิดใครเล่นของแนะนำว่าเล่นโบกของ เอ็ก เอ็ม นะ ของเอ่อ X <laughs> อีกโบกหนึ่งนะครับ อีกโบกหนึ่งเอ่อนั่นแหละตัว E <laughs> ก็มันมันตั้ง point pending นะครับ ต้องไม่รู้เท่าไหร่ผมตั้งไป pending ห่างกันเป็นพันแล้วก็ออกออเดอร์ไม่ได้นะ อืม มันไม่ยอมไม่ออกออเดอร์ แต่ถ้าเกิดเป็นของ เอ็ก เอ็ม ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ นะ ตั้งระยะตั้งแบบตะข่ายเนี่ยได้ที่ ห้าสิบ จุดนะครับ โอเคอ๋อนี่ เอส แอล ไปหนึ่ง เอส แอล สี่ร้อยไปหนึ่งนะ อันนี้ point pending อ่า point pending อันนี้ก็คือตะข่ายที่เราตั้งนะ ว่าเราอยากจะให้ไอ้เส้นเส้นเนี่ยมันห่างกันกี่จุดนะครับ ก่อนที่ไปถึง อ่าส่วนถ้าเกิดเราตั้งไว้ที่ สี่ร้อย จุดเนี่ยไอ้เส้นเส้นเนี่ยก็จะห่างกัน สี่ร้อย จุดส่วนราคาวิ่งมาถึงอันแรกปุ๊บ อ่า เปิดออเดอร์ปุ๊บ แล้วก็ขึ้น ถ้าเกิดมันขึ้นไปถึงอีก สี่ร้อย จุด จนไปถึงไอ้ตัว pending ที่ราคาเปิด ก็จะเปิดไปเรื่อยๆนะครับ ห่างกัน สี่ร้อย จุด ไม่ค่อยแนะนำว่าให้ตั้งกัน อืม ไม่ค่อยแนะนำให้ตั้งตั้งแบบใกล้ๆกันหน่อยนะครับ แบบอย่างเช่น สอง สองร้อย จุดนะ แล้วก็ สองร้อย จุดค่อยเปิดอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็ยังคิดว่ามันใกล้อยู่ เผื่อเจอช่วง sideway นะ sideway แบบเนี้ยนะ ช่วงนี้กำลังเป็นอยู่เลยเนี่ยอะไรพวกเนี้ยของมัน อ่า ก็คิดว่าอาจจะขาดทุนได้ ถ้าเกิดตั้งมันสั้นไป ก็แนะนำว่า เอ่อ สัก สี่ร้อย จุดกำลังดี ถ้าเกิดมันจะไหลใช่ไหม มันจะไหลเนี่ยมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็ไปถึงเองแหละ <laughs> ตั้งห่างๆไว้หน่อย แต่ก็ว่าก็กลางๆหน่อยสักเนี่ยประมาณนี้กำลังดีนะ สี่ร้อย หกร้อย ประมาณนี้กำลังดี ถ้าเกิดราคามันไหล เดี๋ยวมันก็ไปถึงเองนะฮะ อ่า อะไรประมาณนั้น อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดนะ ถ้าเกิดใครอยากตั้งสั้นก็ได้เหมือนกันนะฮะ ก็แนะแต่ผมเออใช้สักประมาณ อ่า สามร้อย สามร้อย สี่ร้อย หกร้อย ประมาณนี้ ห้าร้อย ราวๆประมาณนี้ แต่ สี่ร้อย น่ากำลังดีนะครับ อ่า หลอดก็ถ้าเป็นพอร์ตแบบชิวๆไม่ซีเรียสนะ ลงไปเลยสัก หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่ง max order สิบก็ก็ยังไหวอยู่นะครับชิวๆอยู่มัน มันไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะอ่าก็ขาดทุนไม้ละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเองชิวๆไป break even ก็ สักร้อยนะร้อยจุดนะแล้วก็เคลื่อนตัวทีละสิบนะฮะอะไรประมาณนี้ หรือใส่เป็นครึ่งหนึ่งของ point pending ก็ได้นะก็คือ สองร้อย จุดนะ เคลื่อนตัวสัก ห้าสิบ จุดแล้วกันอะไรประมาณนี้อ่ะ สองร้อย กับ ห้าสิบ Show command show command ก็คือตรงนี้แหละนะฮะก็เปิดเป็น true ไปไอ้คนนี้ก็ไม่ได้มายุ่งกับมันนะไอ้ x y เนี่ยก็คือเป็นในเรื่องของ เอ่อซ้ายขวา นะครับ x y ว่าจะให้ตัวนี้มันไปโชว์ตรงไหนก็ปรับลองปรับเอานะหน้าจอไม่เหมือนกัน ส่วน font size ก็ขนาดของฟอนต์นะครับที่อยู่ตรงตรงนี้ อยากให้มันเป็น ขนาดเท่าไหร่ใหญ่เล็ก อะไรก็แล้วแต่เราก็ปรับตรงนี้เลยเลยนะครับ ก็คือสรุประบบตัวนี้มันไม่มีอะไรซับซ้อนมากเลยก็คือเป็นระบบตาข่ายเหมือนเล่นตามเส้นกิจนะครับราคาวิ่งไปชนเดี๋ยวมันก็ออกออเดอร์นะครับ สร้างเป็นตาข่ายขึ้นมานะครับ ก็คือพอเรา run ปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะยึดราคาปัจจุบันเป็นราคาเป็นราคาตั้งต้นเป็นแกนหลักนะครับ พอเรา run ปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวนี้ไอ้ตรงกลางเนี่ยเป็นแกนหลัก และด้านบนนะครับแล้วด้านบนเนี่ยก็จะเป็น buy เป็นโซนฝั่ง buy ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นโซนฝั่ง sell ถ้าราคาไหลขึ้นก็เปิด buy ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าราคาไหลลงก็เปิด sell ไปเรื่อยๆนะครับ แนะนำว่าให้ตั้ง เอส แอล นะครับ ให้ตั้ง เอส แอล ไว้ โอเคก็ประมาณนี้หวังว่าจะไม่งงกัน แล้วก็ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยเนาะ ก็พิมพ์เข้ามาถามในกลุ่ม นะครับ ส่วนตัว Step Break Even ผมมีสอนเขียนเป็นระบบของ Forex ไว้อยู่นะครับ ด้านในของ เอ็ม ที ห้า มีอธิบายไปอยู่ก็ลองไปเรียนเพิ่มเติมได้ ก็จะได้เข้าใจในเรื่องของโครงสร้างระบบตัว Break Even ได้มากขึ้นนะครับ โอเคก็ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ